สุ่มหยิบฉลากหนึ่งใบ อืม จากกล่องทึบใบหนึ่ง ซึ่งใส่ฉลากเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้า เลขละใบเดียว จงหาเหตุการณ์ที่จะหยิบฉลากตรงกับเงื่อนไขต่อไปนี้จำนวนเฉพาะอ้าวอย่างนี้หมูตู้เลยจำนวนเฉพาะมีใครบ้าง
สอง
สองสาม
ห้า
ห้า
เจ็ด
เจ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสาม
สิบสาม
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเก้า
สิบเก้า
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
สอง ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามหมดยัง
หมดแล้ว
มีกี่จำนวนนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีเก้าเหตุการณ์ โอเคไหม
ครับ
นะอย่างนี้ อ่ะไม่ยาก อันที่สองจำนวนคู่ที่มีค่ามากกว่าสิบอ่ะมีใครบ้างจำนวนคู่ที่มีค่ามากกว่าสิบ
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่
จบ ถูกปะ
ครับ ครับ
อันที่สาม จำนวนที่สองและเจ็ดหารลงตัวเราเข้าใจความหมายของคำว่าสองและเจ็ดหารลงไหม
ก็คือหาคู่ก็หาตัว
อย่าคือ คือ สิบสี่ตัวเดียวเหรอมีอีกตัวนึง อ๋อไม่มีแล้วยี่สิบแปดใช่ป่ะแต่เกินใช่ไหม ข้อสุดท้าย จำนวนที่สามหรือห้าหรือคำว่าหรือเห็นคำว่าหรือไหม
ครับ
อ่าสามหรือห้าหารลงตัวงั้นเอาประเภทสามหารลงตัวก่อนมี
สามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแปดสิบเอ็ดสิบสี่
ประเภทห้าลงตัว
สิบยี่สิบห้า
สิบห้าหายไปไหนน้อง
ก็
เก่งมาก เป็นแล้วเนี่ยแปลว่าทำเป็นแล้วโอเคไหม เยี่ยม